พร้อมไหมคะวันนี้
พร้อมอะไรฮะ
กดไปใช้สิทธิ์ เที่ยวไทยคนละครึ่งค่ะ
เขาเริ่มพรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอ
เป็นรอบประชาเราต้องวอร์มนิ้วไว้ก่อนค่ะ เพราะเขาเขาให้ได้แค่ห้าแสนสิทธิ์เท่านั้นค่ะ
อ๋อ ให้ห้าแสนสิทธิ์เริ่มแปดโมงเช้า
วอร์มนิ้วยัง วอร์มนิ้วยัง
วันนี้เนี่ยประชาชนเขาก็ต้องวอร์มเพราะว่าเขาจะมีการยืนยันตัวตนผ่านทางแอปพลิเคชันไทยดีคือถามผมเนี่ยท่านผู้ชมมีแอปหรือยังอีก
ค่ะ ค่ะ แท็บแอปไทยดี
ใช่
รู้จักกันไหมคะคุณผู้ชมคะ
ไม่รู้ไงคือ
โหลดหรือยังคะ
คือผมมารู้แต่ว่าหลายท่านบอกว่าอะไรอะไรเหรอไทยดี
ค่ะ ไทยดีเป็นแอปพลิเคชันค่ะคุณผู้ชม
คือ คือก่อนหน้านี้เป็น Website นี่แหละของกระทรวงมหาดไทยนี่แหละที่เขาสามารถที่จะให้แสดงบัตรประจำตัวประชาชน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีการยืนยันตัวตนความเป็นประชาชนคน่ไทยเนี่ยผ่านทางแอปพลิเคชันนี้ท่านผู้ชมคือพกแอปพลิเคชันนี้ไปเนี่ยสามารถโหลดภาพแล้วก็แสดงแทนบัตรประจำตัวประชาชนได้
ใช คือ ใช่ค่ะ
แล้วมันก็ใช้ในการที่จะไปยืนยันตัวตน
อย่างเช่นไปดูคอนเสิร์ตเดี๋ยวนี้อ่ะเขาจะต้องมีการแสดงบัตรประชาชน
อ่า
ถ้าคุณลืมพกบัตรไป คุณไม่ต้องวิ่งกลับไปเอาที่รถ คุณไม่ต้องไปเอาที่บ้าน
ใช่
คุณเข้าแอปนี้อ่าพาไปดูค่ะ
อ่ะถูกต้องอ่ะเดี๋ยวเรานอกเรื่องอีกแล้ว อ่ะก็สมัครไว้ก่อน
ไม่มันต้องมีก่อน ต้องสมัครไว้ก่อนอ่า
โหลดผูกบัญชียืนยันตัวตนให้เสร็จก่อนพรุ่งนี้แปดโมงจะได้ไม่มีปัญหาไม่ใช่ว่าแปดโมงอะไรคือไทยดี
ใช่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยว
ไม่ทันนะอืม
คือการประชาสัมพันธ์มันน้อยไปจริงๆค่ะสำหรับก่อนหน้านี้ก็โดนไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ
อ่ะใช่
เพราะว่าเอาเป็นรอบผู้ประกอบการค่ะ แต่พรุ่งนี้ค่ะแปดโมงเช้าแต่วันนี้ต้องเตรียมความพร้อมเอาไว้ก่อนนะคะสำหรับการลงทะเบียนสิทธิ์เที่ยวไทยคนละครึ่งค่ะแปดโมงเช้าเป็นต้นไป ห้าแสนสิทธิ์และใช้สิทธิ์ได้สี่กรกฎาคมเป็นต้นไปค่ะโดยพรุ่งนี้นะคะหนึ่งกรกฎาคมแปดโมงเช้าค่ะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจะเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งนะคะผ่าน Website ไทยคนละครึ่งก็คือ ดับเบิลยู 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 และภาษาไทยเลยค่ะไทยคนละครึ่ง
เที่ยวไทยคนละครึ่ง
เอาเที่ยวไทยคนละครึ่งเอาละ
นี่น้องพิมพ์ไปสับขาหลอกเขาอีกแล้วเดี๋ยวเขาเข้าผิดเว็บ
พิมพ์จะเก็บไว้ลงเองขออภัยมีคำว่าเที่ยว
จะเก็บไว้ลงเองใช่ไหม
มีคำว่าเที่ยวให้สักนิดหนึ่งด้วยคุณผู้ชม ดับเบิลยู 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 เที่ยวไทยคนละครึ่งภาษาไทยเลยค่ะ
ไทยคนละครึ่งไม่ได้นะเดี๋ยวเป็นลูกครึ่งพูดไทยครึ่งเดียวไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ เที่ยวไทยคนละครึ่งดอทคอม
อ่า
ห้าแสนสิทธิ์ค่ะหนึ่งคนจะได้สิทธิ์ค่าที่พักสูงสุดห้าสิทธิ์และจองที่พักได้ทุกจังหวัดยกเว้น <laughs> ถ้าคุณอยู่นนทบุรีคุณจองนนทบุรีไม่ได้คุณอยู่กรุงเทพคุณจองกรุงเทพไม่ได้คุณต้องจองข้ามจังหวัดค่ะค้นหาที่พักได้เลยผ่านแอปพลิเคชัน Amazing Thailand นะคะแล้วก็ติดต่อจองที่พักโดยตรงกับผู้ประกอบการและต้องชำระค่าที่พักภายใน ยี่สิบสามนาฬิกาของวันที่คุณจองนะคะแล้วก็เริ่มออกเดินทางตามสิทธิ์ได้สี่กรกฎาคมถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมค่ะเข้าพัก สามสิบตุลาคมเป็นคืนสุดท้ายนะคะ
ครับใต้ใต้โครงการนี้นะครับถ้าใช้สิทธิ์วันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์รัฐสนับสนุน
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าที่พักแต่ไม่เกิน สามพัน บาทต่อคืนถ้าใช้สิทธิ์วันหยุดวันนักขัตฤกษ์รัฐสนับสนุน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าไม่เกิน สามพัน นอกจากนี้มีคูปองดิจิทัล ห้าร้อย บาทต่อหนึ่งสิทธิ์เพื่อใช้ในร้านอาหารกิจกรรมท่องเที่ยวตามโครงการที่กำหนด คุณถาปณีเกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการททท.คาดว่าเที่ยวไทยคนละครึ่งจะกระตุ้นการใช้จ่ายภาคประชาชนผ่านการท่องเที่ยวในประเทศในช่วง Green Season เพิ่มเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจสร้างรายได้หมุนเวียนการท่องเที่ยวกว่า สามหมื่นห้าพันสามสิบสาม ล้านบาทครับ
ค่ะ ก็ใครสนใจต้องคิดไว้เลยว่าจะไปเที่ยวไหนจองปุ๊บ ต้องกดจ่ายก่อนห้าทุ่ม แต่ต้องไปลงทะเบียนให้ได้สิทธิ์นี้ก่อนนะคะ
หมดเวลาสำหรับข่าวรอบวันทันเหตุการณ์ภาคเย็นวันนี้แล้วขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมในทุกช่องทางนะครับเราทั้งสองคนและทีมข่าวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ